สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือสำนักงานกสทช.
สวัสดีค่ะ ถึงเวลาของ ไฮไลท์ ไฮเทค ทุกเทคโนโลยีที่เคลื่อนไหว เราจะมาไฮไลท์ให้คุณได้ทราบกัน ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก่อน 2 ทุ่มนิดๆทาง Spring News แบบนี้กับเฟื่องลดาสรานีค่ะ ไฮไลท์แรกนะคะ จะดีแค่ไหนการถ้าเกิดคุณนั่งอ่านไทม์ไลน์ของเพื่อนๆบน Facebook อยู่ แล้วเกิดหิวขึ้นมา คุณสามารถหาร้านอาหารที่ถูกใจ ดูเมนูดูราคาได้เลย Facebook เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ค่ะ เพราะว่า Facebook มองเห็นว่าการที่ร้านอาหารทั่วไปมาเปิดเพจบน Facebook แล้วโพสต์รูปภาพอาหารเมนูเด็ดของทางร้านให้คนสนใจนั้น เป็นวิธีการที่ต่อยอดไปสู่ความสำเร็จได้ยาก เพราะว่าต้องออกเดินทางไปชิมถึงร้าน การขายถึงจะเกิดขึ้นได้ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ Facebook ก็เริ่มให้ร้านอาหารในอเมริกาและแคนาดา โพสต์รายการเมนูอาหารพร้อมด้วยราคาไว้บนเพจของตัวเองได้อย่างเป็นทางการแล้ว โดยในอนาคต Facebook อาจจะเปิดระบบสั่งอาหารออนไลน์ ให้คนสั่งอาหารผ่านทาง Facebook เลยก็เป็นได้ ซึ่งนอกจากร้านอาหารจะได้ช่องทางรายได้ใหม่ๆแล้ว Facebook ก็อาจจะยังได้ค่าโฆษณาเพิ่มด้วย งานนี้เรียกได้ว่าวินกันทุกฝ่าย คนเราต้องมีการตรวจร่างกายประจำปีกันเลยนะคะ แล้วทำไมสมาร์ทโฟนจะมีบ้างไม่ได้ล่ะ ไปเช็คสุขภาพสมาร์ทโฟนของคุณกันเลยค่ะ กับแอปนี้เลย System Status คนที่ชอบบ่นนะคะว่าไม่รู้มือถือเป็นอะไร ใช้งานไปสักพักก็อืด กินแบตเครื่องร้อน ถ้าคุณอยากรู้ความจริงด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปถามรายการแบไต๋ไฮเทคแล้วก็ใช้แอปนี้เลยค่ะ System Status เป็นแอปที่รายงานผลการทำงานทุกอย่างในเครื่องให้คุณได้ทราบ เช่น Activity Monitor ดูว่าตอนนี้เครื่องทำงานอะไรอยู่บ้าง CPU โหลดแค่ไหน Network Info ดูปริมาณการใช้ Data ทั้งอัปโหลดและดาวน์โหลด Battery Charge and Memory Manager ดูรายละเอียดการชาร์จแบต และการจัดการกับความจุ Memory ที่เหลือในเครื่อง บอกละเอียดขนาดนี้ ราคาเบาๆ 2.99 เหรียญค่ะ สิ่งหนึ่งที่คอปาร์ตี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือค็อกเทลรสชาติดีๆ นั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะปาร์ตี้ของคุณจะสนุกขึ้นด้วย Barobot ค่ะ นี่คือ Barobot หุ่นยนต์ที่ทำหน้าที่เหมือนบาร์เทนเดอร์ค่ะ คอยผสมเครื่องดื่มตามที่คุณสั่ง เวลาจัดงานปาร์ตี้ คุณไม่ต้องเสียตังค์ไปจ้างบาร์เทนเดอร์ให้เปลืองอีกต่อไป แค่ยกเจ้า Barobot ไปตั้งในงาน รับรองว่าเอาอยู่ ตัวเครื่องค่ะมีลักษณะคล้ายปรินเตอร์ มีช่องใส่ส่วนผสมได้ถึง 12 ชนิด หน่วยความจำของเครื่องมีข้อมูลของเครื่องดื่มกว่าพันชนิด ป้อนคำสั่งเข้าไป มันจะทำการผสม แก้วเครื่องดื่มจะวิ่งไปวิ่งมาตามราง แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ ได้เครื่องดื่มรสชาติมาตรฐานไม่ผิดเพี้ยน และที่เจ๋งกว่าบาร์เทนเดอร์ตัวจริง คือมันไม่เคยมือตกหรือผสมผิดพลาดอย่างแน่นอน ราคา 1,299 เหรียญเท่านั้นค่ะ แหมงานนี้บาร์เทนเดอร์มีหนาวแน่ ๆ ค่ะ หมดเวลาสำหรับไฮไลท์ ไฮเทควันนี้แล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ ทุกเทคโนโลยีที่เคลื่อนไหว เราจะมาไฮไลท์คุณได้ทราบกันใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง Spring News แบบนี้ แต่ถ้าใครนะคะอยากจะติดตามข่าวสารวงการไอทีตลอด 24 ชั่วโมง ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ beartai.com หรือว่าจะผ่านแอปพลิเคชัน beartai High Tech ก็ได้นะคะ ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS Android แล้วก็ Windows Phone เลยค่ะสำหรับวันนี้เฟื่องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย